ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นก็ไม่ถึงกับคำว่าปิดนะ แต่ว่าขอก็ให้เข้มงวดกวดขันในการเดินทางของคนในชุมชน นะครับ ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านก็มีจุดคัดกรองทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะตรวจรักษาการกักตัวเองนะครับ หรือแม้กระทั่งการ ที่จะไม่เดินเหินอะไรต่างๆ เพื่อ ลดปัจจัยเสี่ยง ตรงนี้ก็เราส่วนว่าทางในภาพรวมเองเนี่ยผมเมื่อเช้าไปประชุมก็ได้มอบแนวทางว่า สำหรับกันทรารมย์เนี่ยให้ทีมงานลงเข้มข้นทุกตำบล ตำบลไหนที่เป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยถือว่าเป็นตำบลควบคุม นะครับ แล้วก็ตำบลนอกนั้นก็เป็นตำบลเฝ้าระวัง เพราะว่าเราไม่อยากจะให้เกิดคลัสเตอร์ที่หกที่เจ็ดขึ้นมาอีก นะครับ ก็คือให้ทีมปลัดอำเภอทีมผอรพสตทีมอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ไป สร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความ ร่วมมือครับ ไทยนะหลายรอบเลยนะ พอเราไป ประชุมที่ชายแดนเมื่อวาน ไม่เห็น ไปทำวัน แล้ว
ผู้ป่วยท่านใดที่มา
จากโสภาบุตร คุณจันทาวงศ์เสน่ห์